สวัสดีครับกันกันถาวรนะครับน่าจะจำหน้าจำตากันได้เป็นอย่างดีตอนนี้ผมกำลังจะไปถ่ายรายการร้องข้ามกำแพงครับที่ Workpoint Entertainment งงแล้วสิอ่ะผมอยู่ในรถอะไรผมอยู่ในรถ Toyota Fortuner Legender ครับ Signature of Excellence ที่ผมชื่นชอบรถยนต์คันนี้เนื่องจากว่าสมรรถนะของรถยนต์ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับ สองจุดแปด ลิตรนะครับและขับเคลื่อนสี่ล้ออีกด้วยสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยตัวเองครับคุณอยากจะขับแบบสปอร์ตด้วยความรวดเร็วแต่ปลอดภัยนะจ๊ะทำได้จ้ะคุณอยากจะขับด้วยความประหยัดคุณก็สามารถทำได้จ้ะและที่ชื่นชอบเป็นพิเศษครับเนื่องจากว่าพอมานั่งด้านในเนี่ยภายในดูหรูหรามากแล้วก็เบาะ two-tone ซะด้วยครับดูสปอร์ตและหรูหราไปในขั้นตอนเดียวเลยและเบาะหน้าของเราก็เป็นเบาะหนังที่ปรับไฟฟ้าซะด้วยที่มันคือที่สุดอ่ะมันสวยแต่ด้านหน้ามันสวยแต่ด้านหลังว่ะดีไม่ดีสวยกว่าเมียผมอีกนะเนี่ยอันนี้ขอโทษครับเมียครับผมไม่ตั้งใจนะครับเอาละครับตอนนี้เราถึงที่ Workpoint Entertainment แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายร้องข้ามกำแพงกันวันนี้ใครจะอยู่หลังกำแพงลุ้นไปพร้อมกันโดนแกงไปพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มากันเป็นคู่ทั้งหมดเลยนะครับแกงส้มกับฮั่นมาด้วยกันหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
unit นะครับอ่าน้ำตาลกับอ่าจีน่ามาด้วยกันอีกหนึ่ง unit อ่าอันนี้สองลุงมาด้วยกันอีกหนึ่ง
ค่ะ
unit สองพี่ชายของเราเองพี่ออกมาเป็นผู้ช่วยเออ
ดูพี่ แต่บอกเลยนะการวันนี้ถ้าต้องตายพรุ่งนี้ก็คือชีวิตคุ้มแล้วนะ
ครับ มันเพราะอะไรมันถึงตื้นตันขนาดนั้น
นี่คือสามตำนานของเมืองไทยนะเดอะสตาร์หน้ามน
อืม
อ่า
ใช่เดี๋ยวสารทั้งคู่เลย
เป็นหนุ่มหล่อแห่งบ้านเดอะสตาร์
ถูกต้อง
สองคนนี้ตำนานสู้เขาไว้หญิง เพราะมีอะไรก็คือสู้สุดใจ
ไม่ยอมคนอ่ะเออ
ส่วนคู่นี้
โอ้โหอันนี้คืออมตะนี่คือ The Legend
ตำนานข้ามค่ายใครจะคิดว่าเขาจะมาเจอกันแกรมมี่
สุดยอด
อาร์ เอส
ง่ายๆครับทายว่าหลังกำแพงเป็นใครกติกาเรามีเท่านี้ครับเริ่มคู่แรกกันเลยนะครับฮั่นและแกงส้มครับเชิญเลยเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวเราจะมีคำใบ้ย้ำว่าคำใบ้จากรายการบอกทุกคนก่อนว่าเชื่อได้อยู่ที่การวิเคราะห์ว่าวิเคราะห์ไปถูกทางหรือเปล่าแต่คำพูดจากคนเหล่านี้แล้วแต่วิจารณญาณในการเชื่อโอเคคำใบ้ของนักร้องหลังกำแพงคนแรกครับหน้าตาดีหุ่นดีผิวขาวเริ่มจากกว้างๆก่อน
เชื่อได้
แกรนเดอะสตาร์
อัพแกรนเดอร์สตาร์หุ่นดีหน้าตาดีผิวขาวเข้าวงการจากการประกวดครับ ไม่ได้บอกประกวดอะไรอ้าวเดอะสตาร์ก็การประกวดดาวโอเกะ
เช็คแล้วอยู่วิทยุวันนี้
ผลงานของเขาครับเป็นที่ชื่นชอบและโด่งดังไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์เพลงและพิธีกร
พี่สมเชง
พี่ส้มเช้ง
พี่บี้สุกฤษฎิ์ไง
บี้สุกฤษฎิ์
เออพี่บี้เปล่า
ประกบตัวท็อปของวงการมาแล้วนับไม่ถ้วน
พี่พีเค
พี่พีเคพี่ใช่พี่พีเคมีเพลงด้วย
พี่แมทธิว
แมทธิว
เออแมทธิว
ใช่ใช่
พี่แมทธิว
พี่แมทธิวได้คำใบ้ต่อมาถ้ากลับไปเรื่องการแสดงเล่นได้ทุกบทบาทที่โดดเด่นคือเซ็กซี่และแอคชั่น
พี่พี่หญิงพี่หญิง
หญิงรัฐา
ใช่
หญิงรัฐา
จริง
เออพี่หญิงรัฐา
เฮ้ยชื่อนี้เขา
แนวเพลง
แล้วสนิทด้วยสองคนนี้
ใช่
แต่ถ้าพี่หญิงรัฐานะครับผมจะไม่ฟังเสียงเขา
ทำไมฮะ
ผมฟังเสียงเข่าเขาก็แก๊ปผมรู้เลยเป็นเขาแน่นอน เพราะรู้จักกันดีมาก
อ๋อ
ครับผม
โยนแคลเซียมไปให้ก่อนเลยกินไปหนึ่งเม็ด
เลย
เป็นนักร้องทั้งสองคนนะประโยคแรกสองประโยคแรกต้องรู้แล้วว่าเสียงใคร
ไม่ได้กดดันเนาะ
อยากช่วยครับน้องเออเพลงที่ใช้ในวันนี้คือ
เผลอรักหมดใจ
อ๋อจากเบสุกฤษ
ของพี่บี้สุกฤษ
นะครับในเวอร์ชั่นของทั้งคู่และนักร้องหลังกำแพงหมายเลขหนึ่งครับปรบมือ
ฮัลโหลครับเช็ค one two one
มาแล้วมาแล้ว
one one two two two
เห็นเห็นรองเท้าแล้ว
แรงมาก
แม่มาหรือเปล่าแม่หรือเปล่า
เธอคือใคร
สู้ๆนะคะ
ตอนนี้พี่กันนะครับห้า
ร้องให้ตรงคีย์ด้วย
สี่
บอกตัวเองค่ะ
สาม
เริ่มคู่แรกกันเลยพร้อมนะครับทั้งคู่
ครับผม
ปรบมือกับฮัทและแกงส้มครับ โย่โย่โย่
พี่ฮัทพี่แกงส้ม
เริ่มกังวลเริ่มสับสนเต็มที เรื่องที่มีเกิดคำถามข้างใน ก็ไม่รู้ที่เป็นมันคืออะไร ไม่เข้าใจตัวเองขึ้นทุกทุกที
บอกตัวเองว่าอย่าไปคิดกันเลย ระหว่างเราไม่ควรจะเป็นเช่นนี้ แต่ยิ่งนานก็ยิ่งไม่ค่อยจะดี ใจฉันนี่มันเริ่มไม่เหมือนเดิม
เกินกว่าคนคนหนึ่งที่คุ้นเคย เกินกว่าคนที่คุยกันไปงั้นงั้น มันยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งวันวัน ใจฉันมันคิดเกินกว่าที่เคยมันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้ม หยุดคิดถึงเธอ
เธอบอกยังไง ก็ไม่ ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ
คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอถ้าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอถ้าทางมันคงจะเพลอรักเธอ หมดใจ
โอ้ย
โหยากเลยอ่ะ
เราจะยังไม่เริ่มบอกใบ้กันทุกคนยังอยู่ในความสงบนะครับผมให้คุณทั้งคู่ได้วิเคราะห์ความคิดของตัวเองซะก่อนนักร้องไหม
ผมว่านักร้องนะ
ผมว่านักร้องครับ
ร้องดีเลย
ใช่เพราะ
ใช่ครับ
เพลงเนี้ยเขา request up key เป็นบวกสองอ่ะ
ฟังเสียงแบบนี้ range ของอายุน่าจะอยู่ที่ระหว่างเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ไล่ไล่พวกเรา
ใช่
ไล่ออกไปข้างนอก
เออไม่ใช่
ไล่ไล่ไล่เธออะไล่เธอออกไปเลย
ยี่สิบกว่าถึงสามสิบกว่า
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
โอเคสามสิบกว่า
สามสิบกว่า
ใช่ประมาณสามสิบกว่า
นึกถึงใครบ้าง
คือพอเป็นเสียงผู้ชายแล้วหายไปเลยอ่ะตอนเนี้ยคือนึกไม่ออกเลยว่าเป็นใครอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้มีมี
ผมผมมันมีอยู่ชื่อหนึ่ง
เออพี่ฮัท
นึกออกนึกถึงฮัท
ฮัทเดอะสตาร์แปด
รุ่นเดียวกัน
เพราะเสียงเขาคล้ายเพื่อนผมมาก
เล่นหนังก็เล่นละครก็เล่น
แต่ถ้าคนอื่นเอาจริงตอนนี้นึกไม่ออกเลยก็เลยคาดหวังว่าพี่มอสนะครับรุ่นพี่ค่าย
อ๋อหวังหวังพึ่งรุ่นพี่
เขาจะให้ความอนุเคราะห์กับ
โอ้โหจะกับอนุเคราะห์ด้วย
ไม่ลูกอ้อนเยอะขนาดเนี้ย
ความน่าเชื่อถือของเขา
ไม่ต้องห่วงเลยพี่พี่ดูแลทุกคนอยู่แล้ว
อย่าให้ผมเสียแรงที่เต้นเมี้ยวเหงาแต่เด็ก
โอ้โหมันปูมาขนาดนี้พี่
เล่นเล่นเพลงท็อปเลย
มันปูขนาดนี้มา
ถูกต้อง
ได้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 
แปลว่าตอนนี้มีชื่อเดียวเอาปักธงไว้ก่อนสมมุติถ้ามันไม่มีคำใบ้ใดๆลองคิดดูสิ่งนี้มันนึกถึงใครได้อีกบ้าง
กับอีกคนที่ผมแบบมันคุ้นๆคือพี่นัทศักดาธรอีกคนนึง
เราจะเริ่มบอกใบ้กันแล้วนะครับพี่อ๋องเริ่มครับเกี่ยวกับนักร้องหลังกำแพงครับ
โอเคอันนี้เราหูทวนลมไปก่อน
โอ้โหคุณไม่ให้เกียรติคุณเขมรัตน์เลย
เธอไม่ให้เกียรติผู้ซึ่งเป็นคนที่พูดจาจริงตลอดอย่างฉันเลยนะ
โอ้โหแววตาแววตา
อยากให้ส่องกระจกตอนพูดมากเลยอยากจะได้รู้ตัวเองหน้าตาเป็นยังไง
ขอขอพี่ฟังพี่อ๋องสักหน่อยเผื่อจะเชื่อถือได้
อ่าโอเค
ผิดหวังนิดหน่อยที่ไม่ได้มีความพูดอะไรใกล้เคียงคนคนนี้มาเลยเพราะว่าใกล้ตัวแกงส้มมาก เขาเป็นเวแบบสาย วาย จี เอ็ม เอ็ม
ซีรีส์ วาย
อ่า
โกหก
อ้าวหักหน้าเลยหักหน้าหักหน้าเฉย อยู่ดีหักหน้าเฉย
เขาเป็นนักร้องอดีตบอยแบนด์ค่ายผมค่าย
อดีตบอยแบนด์ค่ายที่พี่ออยเคยอยู่
ไม่น่าเชื่อว่าจะร้องเพลงดีขนาดนี้
หมายถึงเขาหรือว่าพวกเราครับ
ไม่
มาถึงถ่อมตัวซะแล้ว
นี่ไงคือเขาจะชัดเรื่องพิธีกรเห็นจากพิธีกรอยู่บ่อย
ๆด้วยรักและประทูนะ
ด้วยรักและประทู
เหมียวเหงานะ
ไม่มีอันนี้น้องไงน้องนะโอ้โหนี่น้องในไส้เลย ไส้ไหนก็ไม่รู้นะ
พอมาพูดเงี้ยเป็นพี่เป็นน้องกันทุกคนเลย
ตอนนี้เขากำลังดังมากอยู่บ้านวายมาจากสายวาย
ทั้งหมดเนี้ย โกหก
อ้าว
ไอ้ไอ้นี่ไม่กะมีเพื่อนเลยในวงการ
จริงๆแล้วเขาอ่ะมีเพลงฮิตเยอะมากๆทุกคนร้องเพลงเขาได้หมดทุกเพลงและเขาก็แต่งงานแล้วแฟนเขาสวยมากๆนี่เรื่องจริงดูหน้าหนู หนูไม่โกหก
อ่ะงั้นถามตรงๆเรากับจีน่าใครดูกว่ากัน
โอ้โหพี่
ให้ให้ให้ผมตอบตรงๆมาฮะผมว่าไม่ต่างครับ
อ้าวเดี๋ยวรอดูเลย
อันนี้คือคำใบ้โดยคร่าวๆที่เหลือพูดคุยกับนักร้องหลังกำแพงด้วยตัวเองครับทั้งคู่ครับ
สวัสดีครับ เราเคยทำงานด้วยกันไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
เคยทำงานกับผมไหมครับ
ยังไม่เคยเลยครับ
พูดชื่อนักแสดงซีรีส์วายสักสามคนให้ผมฟังได้ไหมครับ
ไบรท์วินบิวกิ้น
ก็บอกแล้วว่าเป็นสายนี้
นักร้องหลังกำแพงนี่อยู่อยู่ค่ายอะไรครับ
พระนเรศวรก็อะไรก็บอกไปเลย
คนละแบบกันเออไม่ใช่ค่ายทหาร
ผมก็เต้นสลัดสะบัดเหมือนกันนะพี่
ฝั่งลาดพร้าว
ฝั่งลาดพร้าวครับเฮ้ยมีคนพูดจริงไหมมีคนพูดจริง
จริงไหมเนี่ยพี่ออยจริงไหมเนี่ย
คิวนี่ยากเพราะว่าช่วงนี้อยู่จีนอ่ะเอ้ย
เพิ่งกลับมาจากจีนครับ
ไปทำงานเหรอครับ
ประชุมอาเซียนมา
ประชุมอาเซียน
พูดภาษาจีนกับเขา
โอ้โหโยนมาอย่างกับพูดได้
เขาพูดจีนเก่งมาก
แล้วเดี๋ยวจะให้พี่อ๋องเป็นคนแปล
หนินเห่ามา
อ่ะเขาพูดหนีห่าวมา
แปลว่า
ฉันห่าวไปแล้วเมื่อกี้
สบายดีไหม
อ๋อ
พี่กัน
ครับครับ
เชื่อป่ะตอนเด็กผมอ่ะโคตรชอบเพลงวงมะลิเลย
มะลิ ไงล่ะเจ็บบ่อยๆค่อยๆชิน
อยู่บ้านเดียวกับคุณค่ะ
อยู่บ้านเดียวแกงส้มพ่อแกงส้ม
อ๋อ พาพาพ่อมาเลยเหรอ
อยู่บ้านเดียวกัน
ผมนึกออกคนเดียวเลยพี่บี เค พี เอ็น
เดี๋ยวพวกเราใบ้เพิ่มผมให้คนละสามคำเกี่ยวกับหลังกำแพงดีไหมครับพี่อ๋องครับขอสามคำเกี่ยวกับนักร้อง
ฝั่งนู้นก่อน
ยินดีครับจีน่าเขาคิดไว้อยู่แล้วสามคำนี้คืออะไรน้องพี่สามคำ
สามคำจีน่าขอเน้น
ๆค่อยๆพูด
ค่อยๆพูดหมายถึงเขา
ก็เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหม
สามคำได้
เพลงดังมาก
เพลงดังมากครับ
หล่อออร่า
หล่อออร่าครับ
หล่อลาดพร้าว
ละครดัง
ละครดังครับ
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าพี่พูดสามคำเนี้ยเราถ้าเกิดเดินสวนในในบริษัทนะไม่ต้องทักพี่เลยถ้าผิดนะ
พี่เตรียมตัวได้เลย
พี่ไม่มีใครเคารพพี่เลยว่ะพี่อะไรวะเนี่ยโหอยู่วงการมาขนาดนี้พี่คงโอ้โหอะไรวะเนี่ย
นั่นน่ะดิคิ้วโคตรเข้ม
นึกชื่อไว้นะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนบอกชื่อเลยนะครับ
โอเคครับ
ถ้าพี่มอสพูดผิดเดินผ่านไม่ต้องไหว้เลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้บอกแค่ว่าจะทักแต่ควรจะแต่ต้องไหว้นิดนึง
อ๋อมารยาทมารยาท
โอ้โห
ขอชื่อครับพี่มอสครับนักร้องหลังกำแพงคือ
บี เค พี เอ็น
บี เค พี เอ็น ครับ
พระเอกสายวายวัยรุ่นผมดกหุ่นดีอาหนิงนิรุตครับ
อาหนิงนิรุตครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่าอาหนิงเล่นซีรีส์วายด้วยเหมือนกัน
ไบรท์วชิรวิทย์
ไบรท์วชิรวิทย์ครับ
เมื่อก่อนบอยแบนด์ครับแล้วก็ไปเล่นเป็นพระเอกปั้นจันครับ
ปั้นจันประมะครับจีน่าครับ
พี่พุทธพี่พุทธดีเจพุทธค่ะ
ดีเจพุทธครับ
พี่ปั้นก็มีสิทธิ์
ระหว่างพี่ปั้นกับพี่บี้ เค พี เอ็น
ทำไมไม่คิดถึงอาหนิงนิรุตบ้างเลยอ่ะ
ไปนวดห้องข้างๆไปเอาไปนวดรอก่อนไหม
หนึ่งชื่อครับนักร้องหลังกำแพงคือ
แป๊บนึงนะมันมีอีกชื่อหนึ่งเข้ามาในหัว
อ่ะอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา
เรื่องถึงพี่พี่อ้นนะทำไมชื่อพี่อ้นอ้น
พี่อ้นสราวุธ ไอ้นี่ไอ้นี่จับ react ไอ้นี่มันจับ react อยู่มันจับ react อยู่
จับ react
อยู่ดีไอ้นี่ก็ร้อนขึ้นมา
ผมว่าใช่พี่อ้นสราวุธ
ไม่รู้ต้องฟันธงเลย
พี่อ้นสราวุธอะ
ฟันธงว่านักร้องหลังกำแพงคือพี่อ้นสราวุธนะครับเดี๋ยวมาดูว่า win หรือ fail ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
วินเถอะพี่ออยเขาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอเคลียร์ตัวนี้ก่อน เกินกว่าคนคนหนึ่งที่คุ้นเคย เกินกว่าคนที่คุยกันไป งาน
มันยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งหวั่นหวั่น ใจฉันมันคิดเกินกว่าที่ เคย
มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทาง มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้ สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอ หมดใจ มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟังเมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ เจนคือเธอ ท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมด ใจ
ผมคิดเลยต้องเห็นภาพนี้นะว่าคุณต้องกอดกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เจอไม่เจอกันนานแค่ไหนแล้วผมรู้ว่าแบบโอ้โหแบบมันคงแบบเอ้ยมันต้องแบบอย่างเงี้ย
ใช่
ไอ้ไม่เจอ
เขานานมากอ่ะ
ไอ้ไม่เจอนานไม่เท่าไหร่นะพี่กัน
แต่คุณถูกแต่ชื่อแรก
ผมไม่อยากถึงนี่นะ
เฮ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อพี่ฮัทหรอครับ
เขาเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยพอเขามั่นใจอะไรอ่ะเขาชอบบอกว่าไม่เป็นไรเลือกเลยแต่มันมั่นใจอ่ะ
มันตอนที่คุยอ่ะทุกอย่างมันเปลี่ยน
ครับ
มันเริ่มมีความคิดเปลี่ยนแล้วก็
ไปทาง บี เค พี เอ็น บ้างชื่อนู้นชื่อนี้บ้าง
ทางที่เป็นชื่อแรกเลยนะ
ใช่
แรก
ไม่น่าเหวอเลยอ่ะ
เสียงอ่ะ
เพราะว่าผมจำวิธีการร้องของเขาได้
เพราะว่าเสียงแบบวิธีการอะไรต่างๆอ่ะคือเนื้อเสียงคือเขา
เฉลยแล้วเก่งเก่ง
อ่ะฮะแล้วไงแล้วไงแล้วมัน
โทษนะอย่าว่าเก่งเลยเคลียร์กับอันหนิง
อันหนิงเล่นซีรีส์วายอ่ะ
สิ่งเดียวที่เรารู้ได้เลยนะสองคนนี้เคารพไม่ได้นะ
ต่อให้เป็นรุ่นใหญ่ก็ไม่ได้เคารพ
แล้วหนูสองคนเป็นไง
ต้องถามอีกเหรอ
ไม่เจอกันนานแค่ไหนละ
โหพี่
หลายปีไหม
หลายปีเลยอะหลายปีมากๆอ่ะโอ้ยขอบคุณขอบคุณรายการนี้จริงๆอ่ะคือเอาจริงๆนะคือพวกเราอ่ะแบบแยกย้ายกันไปทำนู่นทำนี่กันเยอะมากแล้วแบบแต่ละคนแบบจะนัดกันทีนะใช่ไหมนัด
มันยาก
มันยากจริง
พอรายการบอกว่าเฮ้ยเราต้องมาอยู่หลังกำแพงนะแล้วหน้ากำแพงคือสองคนนี้คุณคิดว่าเขาจับได้แน่
ๆก็ก็ห้าสิบห้าสิบครับแต่เฮ้ยจะทำไงจะจะดัดเสียงยังไงดีอยู่ในบ้านด้วยกันมาแบบร้องด้วยกันซ้อมด้วยกันมันก็
ครับ
อย่างที่ที่รู้แหละคิดชื่อแรกที่คิดขึ้นมามันใช่แล้วมันถูกต้องแล้ว
เออจริงๆต้องบอกว่าข้อมูลของรายการที่ให้มามันจริงหมดแล้วก็มันคือทุกการเติบโตของฮัทเลยที่ผมเห็นมาเพราะว่าคือมาไล่ทีละอย่างพิธีกรเขาก็เป็นคือต้องบอกว่ากับซูเปอร์สตาร์ทุกคนเขาก็ทำงานร่วมมาหมด
ประกบมาหมดแล้วด้วย
ใช่
คือพี่ฮัทอ่ะผมแบบภูมิใจกับพี่มากเลยคือผมอ่ะอาจจะไม่ค่อยได้คุยกับพี่แต่ว่าทุกครั้งที่แบบพี่มีผลงานพี่เล่นหนังคือพี่โคตรพิสูจน์เลยอะว่าพี่โคตรเก่งอะพี่
ขอบคุณมากครับครับ
แล้ววันนี้ได้เจอขอบคุณรายการขอบคุณมากพี่ที่มาแบบหลังกำแพงให้กับผม
เช่นกันดีใจครับ
โอ้ยน้ำตาไหลแกงส้มน้ำตาซึมเว้ย เออไม่แต่มันมันน่ารักจริงๆถูกป่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เป็นตัวกลางที่ทำให้คุณได้มีความรู้สึกนี้ร่วมกัน
ก็พี่ฮั่นก็โหเต้นด้วยกันมาตั้งจริงๆเกินสิบสองปีครับจริงๆแบบเราทำงานด้วยกันมาตั้งแต่สมัยแบบ ยัง
เด็กๆ
ตามล่าความฝันอยู่เลยตั้งแต่เป็นแดนเซอร์แล้วจนได้เป็นประกวดได้เป็นนักร้องได้ไปทำงานทำนู่นทำนี่แสดงก็ติดตามพี่ฮั่นอยู่ตลอดติดตามความสำเร็จของพี่ฮั่นตลอดก็จริงๆเป็นพี่ชายที่ที่ผมรักมากๆคนหนึ่งเลยครับนี่คนนี้โอ้ไม่ต้องร้องแม่นี่เหมือนเหมือนย้อนกลับไป
เหมือนน้องเล็กเออ
ก็คือแบบผูกพันกันอ่ะจริงๆแบบเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวเดอะสตาร์ครับวันนี้ได้กลับมาบนเวทีอีกได้มาร้องเพลงด้วยกันอีกติดตามความสำเร็จอยู่ตลอดนะครับยินดีกับทุกความสำเร็จของทั้งพี่ฮั่นแล้วก็น้องแกงนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับทั้งสามคนน่าประทับใจมากเอางี้ผมให้ทุกคนได้ฝากผลงานตอนนี้ต่างคนต่างไปเติบโตในเส้นทางของตัวเองแล้วครับตอนนี้สามารถติดตามอะไรได้บ้างครับเชิญฮั่นก่อนครับตอนนี้ครับเชิญเลย
ก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ครับผมชื่อเพลงชอบตัวเองนะฮะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม
โอเคในช่องทางของตัวเอง
เออเป็นช่องทางของผมเองครับผม YouTube ชื่อ ไอ พี เอช Official ครับ
โอเคเอาไปติดตามกด subscribe กันได้นะครับแกงส้มครับ
ก็ปีหน้านะครับก็จะพยายามปล่อยอัลบั้มให้เสร็จจริงๆนะครับในปีหน้าแล้วก็
ควรครับควร
ฝากฝากด้วยนะครับก็ช่องแกงส้ม เค เอส นะครับแล้วก็สำคัญตอนนี้ฝาก TikTok ผมด้วยแล้วกัน
สนุกมาก
ครับผม
TikTok คุณ
ครับก็เพิ่งถ่ายละครจบไปครับของพี่ออฟนะครับเป็นซีรีส์นะครับติดตามกันด้วยนะครับ
โอเคผลงานการแสดงจริงๆแล้วติดตามใน Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับโซเชียลมีเดียทั้งสามคนได้เลยครับคู่แรกน่าจะทายถูกครับแต่ทายผิดถือว่า fail
เป็นมิตรภาพดีๆที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนก็ยังจำกันได้เสมอแต่ทายผิด fail ไปครับคิวต่อไปสองสาวเพื่อนซี้คุณน้ำตาลและคุณจีน่าจะโดนเซอร์ไพรส์จากใครช่วงหน้าห้ามพลาด